สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในรอบดึกเนาะพี่น้องแอดมินค่าตะเลิกงานเนาะจ้ะกินข้าวกินน้ำแล้วแอดมินก็มาหาแนวทางดีๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันพี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะ ผู้ใดที่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาแอดมินก็ฟ้าวมาเบิ่งกันเด้อจ้าหน้าตาแอดมินก็สิผู้ให้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องงามกว่านี้บ่ได้แล้วจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของเจฟองเบียร์ของแท้ ของแท้แน่นอนเนาะจ้ะบ่หลอกบ่ลวงเนาะจ้ะอันใดที่แอดมินเคยลงไปแล้วมันบ่แม่นแอดมินก็ขออภัยมาณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง อย่าเครียดกันเด้อจ้ะอ่าแอดมินก็หลงคือกันจักอันใดของแท้ของปลอมเนาะจ้ะแอดมินก็งงๆคือกันล่ะจ้าแล้วก็ต่อด้วยแนวทางของลับเฉพาะสายทหารนะพี่น้อง ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสักผู้สักคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีหรือว่าไก่เจ้าพายุนั่นเองเนาะจ้ะ
แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีให้ไปที่เด่นหกกับหนึ่งนะพี่น้องเด้อเด่นหกกับหนึ่งนะจ๊ะต่อด้วยตัวรองให้ไปที่หลักสี่สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่สี่เจ็ดหกต่อด้วยชุดสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งหก หกสี่เจ็ดหก ห้าสองแปดสองและสี่สี่จ้าเน้นสองโตให้ไปที่หนึ่งหกและเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเน้นหนึ่งหกกับเจ็ดหกต่อด้วยระวังเบิ่นให้ไปที่สี่สี่จ้าแนวทางของไก่เจ้าพายุเด้อพี่น้องเด้อเด่นหกกับหนึ่งแล้วจ้ะรองสี่สามโตเม็ดเดียวเน้นเน้นสี่เจ็ดหกจ้ะมักกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของคนดังนะจ้ะเจ้าแม่คนดังของเฮานั่นก็คือเจฟองเบียร์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยชุดเต็มของแท้แน่นอนบ่หลอกบ่ลวงเนาะจ้ะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เจฟองเบียร์ก็ฟันให้ไปที่หลักหกจ้ะฟันหกเด้อพี่น้องเด้อชุดสองโตให้ไปที่หกศูนย์หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าจ้ะเม็ดเดียวสองโตเม็ดเดียวให้ไปที่หกเก้าสามโตเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์เก้าหก ต่อด้วยตัวร่องนะจ๊ะหกเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อสามตัวร่องหกเจ็ดหนึ่งและหกสองเก้าสามตัวเม็ดเดียว ศูนย์ เก้า หก สองตัวเม็ดเดียวหกเก้าจ้ะชุดสองตัวร่องหกศูนย์ หกเจ็ดและเจ็ดเก้าจ้าฟันหกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมักกะจัดไปเด้อจ้ะลักหก แนวทางเจฟองเบียร์ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของลับเฉพาะสายทหารนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งงวดนี้ก็ให้เด่นบนไปที่หลักหกกับหลักเจ็ดเนาะจ้ะเด่นบนหกกับเจ็ดชุดสามโตก็คือเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ และเจ็ดหกห้าจ้ะต่อด้วยชุดสองตัวบนให้ไปที่หกสาม หกสี่ หกห้าและหกเจ็ดพี่น้องเด้อหกสาม หกสี่ หกห้าและหกเจ็ดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักศูนย์กับหลักสองจ้ะเด่นล่างศูนย์กับสองชุดสองตัวล่างให้ไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองสาม สองเจ็ด และสองเก้าจ้าเด่นล่างพี่น้องศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองสาม สองเจ็ดและสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยเลขวัดใจเนาะจ้าสามตัวเม็ดเดียวเจ็ดหกสาม ศูนย์สองและสองเก้าจ้าแนวทางลับเฉพาะสายทหารแคบไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของไก่วุฒินันท์สอนศรีแล้วก็แนวทางเจฟองเบียร์เนาะจ้ะลับเฉพาะสายทหารซึ่งสังเกตได้ว่าอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีเจฟองเบียร์แล้วก็ลับเฉพาะสายทหารฟันให้เลขตัวเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือหลักหกนะพี่น้องเด้อสามสำนักฟันตัวเดียวกันเนาะจ้ะหลักหกผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะนานๆที่เพิ่นสิฟันแนวทางให้ตัวเลขเดียวกันเนาะจ้ะ แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะหรือว่ามักไผชอบไผก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อตามทุกอาจารย์ก็บ่ไหวเนาะจ้ะเปลืองงบประมาณเนาะจ้ะงบประมาณเฮาน้อยได้งบน้อยก็ตามผู้เดียวก็พอเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีหรือว่าไก่เจ้าพายุแล้วก็แนวทางเจฟองเบียร์รับเฉพาะสายทหาร การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า